สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับยังไม่รู้วิธีฟาร์ม Ruby ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบื้องต้นก่อนนะผมอยากให้ทุกคนตั้งใจว่าจะไปฟาร์มที่ด่าน สิบสี่ขีดหนึ่ง ทุกคนทุกคนต้องปักธงไปที่ที่เดียวกันก่อนนะครับถามว่าทำไมต้องไปฟาร์ม สิบสี่ขีดหนึ่ง เพราะ สิบสี่ขีดหนึ่ง เนี่ยมันใช้รอบการฟาร์มเนี่ยสำหรับรอบหนึ่งให้กี้กี้ตันเนี่ยมันแค่ สิบเอ็ด รอบสำหรับสายฟรีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เติม buff อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ รายเดือนเนี่ยก็จะใช้แค่ สิบ รอบเท่านั้นแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงต้นเกมนะครับเรายังดันด่านกันไม่ถึงไหนเลยติด เจ็ด ติด แปด กันอยู่เลยยังไม่ไปไหนเลยครับ สิบสี่ ไม่ต้องพูดถึงแต่ว่ามันก็มีด่านอีเวนต์มาเป็นตัวช่วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยในเกมนะครับเขามีอีเวนต์นะเป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องนะครับเป็นอีเวนต์ของเอ่อชื่ออะไรนะ Miho เหรอมันจะมีด่าน stage ท้าทายนะครับจริงๆด่านพวกนี้เนี่ยมันเป็นด่านที่ให้เราไปฟาร์มนี่นะ item currency เอามาแลกในร้านค้ากิจกรรมทั้งหลายนะครับแต่ว่าค่าประสบการณ์ที่เราได้จากด่านมันสูงมาก สำหรับด่านที่เขาเรียกกันว่า เอ ห้า เนี่ยเวลาคุณไปดูสตรีมเมอร์คนอื่นเขาบอกฟาร์ม เอ ห้า ฟาร์ม เอ ห้า ฟาร์ม เอ หก ฟาร์ม เอ หก เอ ห้า คืออันนี้ครับ stage ท้าทาย เอ ศูนย์ ห้า เอ หก คือ stage ท้าทาย เอ ศูนย์ หก คุณสามารถมาเซตฟาร์มเหมือนที่คุณฟาร์มด่านข้างนอกได้เลยนะครับแต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่ drop ตัวกี้กี้มันไม่ drop ตัวเด็กนะครับก็คือว่าเราไม่สามารถเอาตัวเด็กที่ drop มาแล้วก็ loop ฟาร์มต่อได้แต่ว่ามันก็มีอยู่นิดนึงนะครับที่เป็นตัวช่วยก็คือถ้าคุณฟาร์มไอตัว currency เข้ามาได้แล้วเนี่ยแล้วคุณเข้ามาที่ร้านค้ากิจกรรมเนี่ยมันจะมีใบเรียกอัศวินทั่วไปนะครับแล้วก็ใบเรียกอัศวินระดับสูงพอแลกได้พอช่วยได้นิดนึงนะครับแต่ผมก็ไม่แนะนำให้ให้ฟาร์มตลอดไปนะครับเดี๋ยวคุณจะรู้ตัวเองว่าคุณฟาร์มที่นี่ตลอดไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะเด็กหมดเมื่อไหร่ที่เด็กหมดคุณก็จะรู้ตัวว่าเอ้ยฉันต้องออกไปฟาร์มข้างนอกแล้วเพราะว่าข้างนอกมันมี drop กี้กี้ที่ด่านผจญภัยธรรมดาเนาะจะชั้นไหนไหวก็แล้วแต่จะสิบเอ็ดจะเจ็ดหรือว่าจะสิบสี่ใครไหวแล้วแต่เลยว่าถึงเท่าไหร่ถ้าถามว่าฟาร์มถึงแค่ไหนนะครับจริงๆก็ฟาร์มแค่แค่เท่าที่ผมฟาร์มอยู่ก็พอแล้วนะครับเนี่ยแลกครบทุกอันเงินเนี่ยจริงๆก็ถ้าคุณฟาร์มเงินต่อเนี่ยผมสามารถบอกได้เลยว่าเด็กคุณจะหมดสักวันคุณไม่สามารถฟาร์มเงินจนหมดเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในคลังเนี่ยนี่ผมเพิ่งกดไปพันเดียวเองคุณคุณไม่สามารถฟาร์มจนตรงกองเงินตรงเนี้ยมันหมดได้หรอกเพราะว่ากี้กี้คุณจะหมดซะก่อนนอกจากว่าตัวเกมมันจะมีกิจกรรมแจกกี้กี้มีที่อื่นให้แลกใบกี้กี้เพิ่มเติมอ่ะคุณเอาเงินจากตัวนี้ให้หมดก็ได้แต่สุดท้ายนะครับคุณเอาแค่ใบเรียกเนี่ยใบเรียกตรงเนี้ยสามใบแล้วก็ของสำคัญทั้งหมดข้างบนเนี่ยหมดก็ออกไปฟาร์มข้างนอกต่อก็ได้แล้ว ทีนี้ถามว่าเอาแล้ว ห้า เอ ห้า เอ หก เนี่ยข้อดีมันคืออะไร เอ ห้า เอ หก นะครับข้อดีของมันนะครับก็คือสำหรับด่าน เอ ห้า นะครับมันจะใช้รอบฟาร์มสำหรับกี้กี้เลเวลเต็ม สามสิบ เนี่ยสิบเอ็ด รอบเท่ากับ สิบสี่ขีดหนึ่ง แบบที่เป็นสายฟรี แล้วถ้าคุณฟาร์ม เอ หก ไหวนะครับมันจะฟาร์มได้ สิบ รอบเท่ากับคนที่ฟาร์ม สิบสี่ขีดหนึ่ง แบบเติม buff รายเดือนนั่นคือเหตุผลที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อวานว่าเฮ้ยไปฟาร์ม เอ ห้า ดีไปฟาร์ม เอ ห้า ดีนะครับแต่ว่าก็ฟาร์มอย่างมีวิจารณญาณไม่ใช่ฟาร์มจนกี้กี้หมดนะ <laughs> ถ้ากี้กี้หมดก็ออกไปฟาร์มข้างนอกนะครับประมาณนี้นะวิธีการฟาร์ม เอ ห้า เอ หก นะครับด่านกิจกรรม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าตัวละครเด็กหรือว่าตัวกี้กี้นะครับที่เราใช้ฟาร์มเลเวลสามสิบรับ Ruby เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยเหลือเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับมันจะมีคอนเทนต์ที่สำคัญนะอย่างเช่นอ่ะเบื้องต้นนี้เนาะเราฟาร์มหนึ่งตัวเลเวลสามสิบเราได้ยี่สิบ B เอ่อชุดหนึ่งเราฟาร์มสี่ตัวใช่ไหมครับเราก็ได้แปดสิบ B แล้วก็มีเพื่อนๆสงสัยว่าอ้าวแล้วเฮ้ยไอ้พวกเด็กๆที่เราฟาร์มไปแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วมันเลเวลสามสิบตัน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 ก็หมดแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปแนะนำ อันดับแรกครับสำคัญที่สุดสำหรับช่วงต้นเกมนะครับก็คือเอาไปอัปเกรดตัวละครอื่นที่สำคัญนะครับตัวละครอื่นที่สำคัญมีอะไรบ้างแทโอเป็น damage dealer หรือว่าจะเป็นเอสปาดาถ้าใครมีอยากจะฟาร์มดันวัวนะครับหรือว่าจะเป็นตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวละครที่ต้องใช้ในการลง dungeon ผมผมเน้นนะค่อนข้างเน้นนะครับว่าเน้นตัวละครที่ใช้ในการลง dungeon ก่อนเพราะว่าถ้าคุณฟาร์ม raid ได้ฟาร์ม dungeon ได้เดี๋ยวไอ้เรื่องการดันด่านเรื่องการ พี วี พี Arena เรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันง่ายตามมาเองอุปกรณ์ต้องดีก่อนครับเบ็ดเสร็จสำคัญอ่ะยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะบวกราเชลเพิ่มมาแล้วกันมันจะมีสูตรอยู่นิดนึงนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นสูตรตายตัวนะแค่เล่าให้เป็นคอนเซปต์ให้ฟังคร่าวๆนะครับกี้กี้เราเนี่ยมีทั้งหมดสามแบบใช่ไหมครับหนึ่งดาวสองดาวสามดาวมันก็จะมีสูตรอยู่ว่าถ้าอยากจะอัปเกรดตัวละครหกดาวก็จะให้ใช้กี้กี้ระดับสามดาวแต่ถ้าอยากจะอัปเกรดตัวละครห้าดาวก็ให้ใช้กี้กี้สองดาวก็พออ่ะวิธีการ set up นะครับให้คุณคลิกตรงนี้นะครับนี่นะตรงนี้นะรูปดาวตรงนี้นะคุณสามารถเซตตรงนี้ทิ้งไว้ได้เลยสมมุติว่าอันนี้อยู่ที่หกดาวเนาะคุณจะอัปเกรดตัวละครหกดาวก็จะใช้แค่เซตแค่นี้นะติ๊กถูกที่ตัวละครสามดาวเฉพาะเลเวลสูงสุดถ้าคุณจะอัปเกรดตัวละครห้าดาวนะครับคุณก็อาจจะเลือกใช้แค่ตัวละครสองดาวเฉพาะเลเวลสูงสุดหรือว่าถ้าใครใจร้อน ก็อยากจะใช้สามดาวด้วยก็ได้ถ้าใครจะอัปเกรดตัวละครสี่ดาวนะครับก็ใช้แค่ตัวละครหนึ่งดาวกับสองดาวถามว่าแล้วดาวเนี่ยมันมีผลยังไงตอบคือมันมีผลกับเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนะครับอ่ะผมจะเลือกให้ดูสมมตินะสมมตินะถ้าเป็นวัตถุดิบสี่ดาวอัตราสำเร็จอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ดาวอัพห้าดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสามดาว อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสองดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นหนึ่งดาวไม่มีโทษทีหนึ่งดาวมันน่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าเวลาเราเซตเนี่ยของห้าดาวเนี่ยก็ไม่ต้องติ๊กหนึ่งดาวมาด้วยเพราะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันไม่ติดหรอกก็สูตรคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับมาตรฐานชายไทยทั่วไป นอกจากการที่จะมาอัปเกรดตัวละครสำคัญตัวอื่นแล้วเนี่ยสมมติว่าคุณอัปเกรดตัวละครอื่นจนหมดละแม่งกี้กี้แม่งเหลือละไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับมันก็มีวิธีใช้อีกก็คือการผสมการผสมเนี่ยมันคือการเอา unit สองตัวดาวเท่ากันบวกห้ามาผสมกันสองตัวจะได้เป็น unit ที่ดาวสูงขึ้นหนึ่งระดับอัตราการผสมคุณดูได้จากตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าไอ้หนึ่งดาวสองดาวไม่แนะนำนะหนึ่งดาวสองดาวแม่งผสมออกมาได้แต่ขยะนะครับอันนี้ไม่ต้องทำ เริ่มต้นนะถ้าแบบ basic นะครับคุณอยากจะเริ่มผสมให้มันได้ลุ้นนิดนึงนะครับผมก็แนะนำว่าเริ่มผสมที่สามดาวกับสามดาวนะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสออกตัวละครตลับตำนานนะเพราะว่าตัวละครสี่ดาวเนี่ยพื้นส้มเนี่ยเนี่ยสามารถออกได้แล้วบิสกิตแทโอยอนฮีในนี้มีออกหมดนะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆถ้าตัวละครเหลือจริงๆแบบเหลือนะครับผมแนะนำว่าผสมแบบห้าดาวไปเถอะถ้าคุณมีเด็กกี้กี้ที่คุณฟาร์มแล้วแม่งเหลือมากๆคุณจับแม่งผสมขึ้นมาเลยครับผสมสามดาวอัปเกรดมาเป็นผสมสี่ดาวอัปเกรดมาเป็นผสมห้าดาวหรือจริงๆมันก็เป็น step ของมันอยู่แล้วอะสมมตินะครับคุณมีตัวละครกี้กี้หนึ่งดาวสองดาวสามดาวคุณผสมสามดาวขึ้นมาเป็นสี่ดาวถ้ามันยังได้ขยะไม่ถูกใจคุณก็เอาแม่งไปเก็บเลเวลให้เต็มซึ่งเราต้องเก็บอยู่แล้วตอนฟาร์มบี้ใช่ไหมครับแล้วคุณก็มาตีบวกมันคุณตีบวกสี่ดาวบวกห้าขึ้นมาสองตัวปึ้งลองออกมาผสมเป็นห้าดาวถ้าแม่งออกมาเป็นตัวละครที่ยังไม่ถูกใจคุณก็เอาทำแม่งขึ้นมาเป็นห้าดาวเหมือนเดิมไอตัวที่เราขยะที่ห้าดาวที่เราได้เนี่ยเอามาตีบวกห้าอีกเก็บเลเวลอีกนะครับเก็บเลเวลให้ตันสามสิบก่อนเสมอนะอย่าเอาตัวเลเวลหนึ่งหรือว่าตัวเลเวลไม่ตันมาทำอะไรห้ามเด็ดขาดคุณก็ผสมไล่มาเป็น step จนขั้นสุดท้ายครับนี่แหละขั้นผสมห้าดาวนี่คือขั้นที่เรารอคอยเพราะว่ามันจะมีโอกาสได้ อดีตเจ็ดอดีตเจ็ด <laughs> อดีต Seven Knights แล้วก็ต่อให้คุณได้ขยะถึงจะเป็นขยะก็เป็นขยะหกดาวซึ่งขยะหกดาวนั้นสามารถเอาไปปลดช่องสวมใส่อุปกรณ์ได้นะครับเวลาที่เราจะอัปเกรดขั้นสูงสุดเนี่ยมันต้องการตัวละครหกดาวหนึ่งตัวอ่ะสมมติตอนนี้เราใส่อุปกรณ์สองช่องใช่ไหมอันนี้มือใหม่อาจจะไม่ทราบความจริงเราใส่อุปกรณ์ได้ทั้งหมดห้าช่องอาวุธสองชุดเกราะสองประดับหนึ่งนะครับต้องใช้ตัวละครหกดาวหนึ่งตัวในขั้นที่คุณผสมรวมห้าดาวรวมห้าดาวแล้วออกมาเป็นขยะก็ยังได้ตัวละครที่เอาไปจับกินนะครับไม่มีอะไรเสียหายไม่มีอะไรเสียเปล่าอันนี้ในกรณีที่แบบคุณจับอัปเกรดตัวกินตัวละครตัวอื่นของคุณจนหมดแล้วนอกจากนั้นนะครับตัวละครกี้กี้ยังมีที่ที่สามารถเอาไปใช้ได้อีกที่หนึ่งก็คือที่ห้องงานฝีมือครับ ในหัวข้อของการรวม การรวมอัศวินเนี่ยมันจะเป็นรายสัปดาห์ในช่วงต้นเกมนะครับเราต้องการตัวละครที่เป็นตัวละครสำหรับลง raid ลง dungeon เนี่ยหลายตัว ยกตัวอย่างเช่นแบ็กโรดที่ผมลงวัวอยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าจะเป็นสนิเปอร์เอาไปใช้แทนเอสปาดานะครับหรือว่าจะเป็นลีโอไว้กันเดทหรือว่าจะเป็นเฮเวเนียนะครับหรือว่าจะเป็นแบบ เนี่ยโจ๊กเกอร์ไว้ยิงปูกิแสงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเนี่ยอีวานขยะขึ้นดาวนะครับเนี่ยหรือว่าจะเป็นลูซี่ยูอิคารอนคารินอาซูราไวตีไฮดราวิกตอเรียลาเนียทุกตัวในเนี้ยใช้เกือบหมด และถ้าคุณอยากจะ ได้ตัวละครพวกนี้มาใช้งานง่ายที่สุดเลยอ่ะสมมติผมอยากได้ วิกตอเรียนะครับผมก็เอาเนี่ยสามดาวเลเวลสามสิบที่ผมฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ตัวนะครับแลกได้เลยวิกตอเรียหนึ่งตัวแล้วคุณอยากได้ตัวอะไรอ่ะคุณก็จิ้มเอานะครับมีทั้งแบบหายากนะครับคือพื้นม่วงแล้วก็มีทั้งแบบตำนานนะครับก็คือพื้นส้มมีทั้งตำนานดาวสมมติคุณอยากได้แทโอไม่ยากคุณเอาตัวตำนานดาวสามตัวมาแลก <laughs> เชียคุ้มป่าวะหรือว่าถ้าคุณอยากได้ตำนานธรรมดาเอาคุณอยากได้ ปาสคาวคุณก็เอาตัวตำนานธรรมดานะครับมาแลกสามตัวนะครับนี่นะก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่ที่เอาตัวละครกี้กี้มาใช้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับย้ำอีกทีต้นเกมเนี่ยตัวละครเรายังไม่เก่งอย่างอันเนี้ย แทโอเนี่ยหกดาวบวกห้าเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือจบแล้วถูกป่ะไม่จำเป็นต้องกินกี้กี้แล้วจะกินอีกทีนึงก็คือการปลดล็อกช่องอุปกรณ์เนาะเอาหกดาวมากินแต่อย่างเนี้ยดูดิเอสราเชลรีน่าแม่งใครอะน็อกกูสนิปเปอร์คารอนแบ็กโรสอีวานโจ๊กเกอร์คารินทุกตัวมันยังต้องใช้กี้กี้อยู่ครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำไอ้พวกกี้กี้ที่คุณฟาร์มมาเนี่ยเอาไปอัปเกรดตัวละครสำคัญสำหรับลง dungeon สำหรับผ่านด่านก่อนค่อยเอาไปรวมค่อยเอาไปผสมทีหลังนะครับในตอนที่เราแบบว่ามีกี้กี้แบบเอ่อเหลือกินเหลือใช้แล้วอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับสำหรับหัวข้อการใช้งานกี้กี้ที่ฟาร์มเสร็จแล้วจบปิ้ง